สวัสดียามแลงนะคะ แม่ดาก็เดินหาเสียมแต่ว่าเห็นไฟมันยังมีอยู่เดี๋ยวดับไฟก่อนนะคะ ดับไฟตะเกียงก่อน จะหาเสียมไปปลูกผักหวาน แต่ก็ดับไฟตะเกียงก่อน อ๋อ ดับแล้ว อ้าว อ้าวยังไม่ดับอีก ดับซะแล้ว เดินหาเสียมก่อนนะคะ เดินมาข้างหน้าก็ปิดประตูก่อนนะคะ มืดแล้วเนาะเดี๋ยว ลองปิดดูสิ เออ สุดยอดเลย นี่ อ้าว แล้วมันจะต้องมัดลวดอ๋อ มัดลวด ปิดแล้ว เดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดไฟที่พระพรหมก่อน ปิดแล้ว ปิดประตูนี้ก่อนนะคะ โหสุดยอด เรียบร้อย แล้ว ค่ำแล้วเนาะ เดินหาเสียมไม่เจอ สักหน่อ ประตูนี้ก็ปิดแล้วแต่ไม่มัดนะคะ ต้องมัดก่อนเนาะ มัดเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็กำลังปิ้งปลา
เปิดไฟแฟตให้แน่อยู่เลย
เดี๋ยวผ้าไปฟันอันนี้ออก
หืม
ฟันอันเหลี่ยมๆนี่ออก
ฟันอันแหลมๆนี่ออก
บ่แล้วบีบไปบีบ
ฟันนี่ฟันนี่
ใส่เลยเจาะปลายจังหน่อยบีบอีดอีดเลยเยอะเลย
นี่เด้อ
เตรียมที่มาใส่ด้วยเด้อ
ตอนนี้นะคะบ่าวนุนะคะ
แม่บ้านขอถาดหน่อยเด้อ
ฮะ
ขอถาดหน่อย
บ่าวนุกำลังปิ้งปลานะคะตอนนี้
ใส่ลายแล้วก็ท่วมเลยน้ำมัน
เขาแล้วปลาแม่มาตัวใหญ่คอยเด้อตัว
ถ้าเฮาบ่ลิ้นเออเอา เอาแท้
อ้าวใหม่ก่อนแล้วนะ
บ่าวนุปิ้งปลา
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนั่น ตำแก้ว
ที่น้ำมันท่วม บ่ได้เลย
มันเหิงๆแล้วใส่มันนะ
เจออากาศเย็นให้งอแงแล้วเครื่อง เห็นซิน
มันบ่ได้ใช้งาน เออ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มา คอยกับสามถาดเลย
ว้าวเผื่อใช้ลูกชิ้นก่อนนะ โอ้เพื่อนกับลูกคักขนาดเนาะ
ข้าวเหนียวเต็มพอมาปะดา
เอาปิดบ่ดิน่าจะได้แล้วล่ะ
หมุนแวว
มาแล้วแจ่วนะคะ กล่องข้าวเหนียว
รถสปอร์ตไล่รถได้อยู่ปะ
ได้
นี่คือปิ้งปลานะคะ ปลาเข็ง
มันยากกับมือ
เขาจะที่ว่าอ้าวอีหยังมาคือดำปื้อๆอยู่แบบว่าปลานะครับไม่ใช่ถ่าน
มัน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 
มันเม็ดปลาอยู่บ่มันเม็ดปลาอยู่บ่นุ่มคือดำคือลึกอยู่
เอ้ย
ก็ว่ามันปลา
จะเคยได้ยินนี่บ่ปิ้งปลาเซอร์เขาเอิ้นปลาเผา
เออดำคึกลึกอยู่ ฮะฮะ
หา location บริการเลยผู้ใดเป็นคนหา
ขุดอีกนะ
location
อะไรก็มันไม่ดังฟูที่แล้วไม่ไกล
หอมมาแล้วพี่น้อง
คลิปที่สามเป็นเสียงคลิปปิ้งปลากัน
เอ
ที่พริกดูๆนี่บ่แม่นอย่างใดมันใหม่แล้วบ่อยากให้มันใหม่ดูอยากให้มัน
อ
ไปเรื่อยๆนะครับเลยต้องพริกดู
อึ๊บ
ได้บ่
ได้
ว่ามันเป็นโบกอยู่
เออ
มามาปลูกต้นไม้แม่
ปลูกแล้วนะคะหนึ่งหลุมนะคะพอเหมาะพอเจาะพอดีนะคะ
สองต้น
นี่พอฟื้นได้แล้วนะคะเหลือสองต้นวัสัน
ปลาทูก็สุกหมดแล้วนะครับส่วนปลาดุกก็รอประมาณครึ่งชั่วโมง
เหลือสองต้นวัสันนะ สองต้นเขาก็มาขุดเอา นี่
เรียกเขานะครับ
ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะต้นนี้
ปลาดุกนี่คือชุบยากกว่าหมู
แขกกรอบ โอ้โห โอ้โห
วนทางเดียว
บ่
เออยัดลงกึกเลิกเลิก เอาลกอีก ลกอีก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาอีกจักหน่อยเออ มันเอาไปใส่ดิ
บ่
จับดากมันพุ่นยกเออ อืม
โอ้ยพออีพอคือหนัก
บ่เอาดิมันบ่นักละ
อ่ะอ่ะ มาเจ้าโจมเอาตัวนี้เนี่ยมันหนัก
ฮะ
มา อีพอโจมมันหนักตัวนี้แหละเหงาใหญ่ เหงาหลง อ่า เดี๋ยวเราไปเอาอันนั้น แล้วอีกเงาหนึ่ง อีกหลุมหนึ่ง โอ้หลุมนี้มีดอกไม้ด้วย โอ้ได้แล้ว
เสียงลงอุ๊บ
ดังโอ้เลย
มีกี่ต้นหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
มาเอาเสียมไปเนี่ยเดี๋ยวมันจีหลง
แล้วปลูกพริกเลาะนี่ไม่ได้เหรอ
ไหน
เนี่ยเลาะเลาะเนี่ย
ได้ ได้มาเลยฝั่งนี้
ทิ่มลงเลย
เออ
โอ้มันเลิกโพด
ทิ่มลงสักก่อน
มันเลิกโพด
เพราะว่าถ้าเราไปปลูกในแปลงนาเดี๋ยวฝนมันมาเนาะ
โอเค
โอ้โห
ทีนี้ก็เอาน้ำมาลดใส่
ผักหวานกับต้น
ปลูกแล้วเสร็จแล้วนะคะ
มาอะไรนะ กับ
ใหญ่แล้วมันหลายพี่เลี้ยงแท้
ใหญ่มันไอ้นี่มันจะไม่ผักหวานมันเป็นผักขมเลย
เอาออกเลยแพงคุ้ยนะ
อืม
อันนี้ก็เอานั้นมาใส่ยะไอ
อะไร
ไอ
มะกอก
แม่
โอ้ยต้นใหญ่ได้ดิ
ดึงขวดออกรถต้นแพงคุ้ยนะใบอย่ามันให้พี่เดมอยู่ทั้งพ่อพี่ เออฟังพี่ละนี่นะนี่เห็นบ่นี่เห็นอยู่นี่เออนั่น ละ เราจะได้มาแพงคุ้ยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้นไหนนะนะต้นแคแล้วนะดอกอะไร กระดา
ใช่แล้ว
ดอกแคอยู่เงานะมองคางรถไอ้ปุ๊นั่น
ทำไมเหรอ
แค่ป่าบ่สองต้นนะ
แค่ป่า
เออเอามาใส่ดิต้นนี้
จ้ะ
มันไม่ใหญ่เด้แค่ป่า
อืม
เออมันไม่ใหญ่ปลูกเสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ